สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารราคาน้ำตาลในตลาดล่วงหน้า ณ วันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ราคาซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้าสำหรับน้ำตาลเบอร์ 11 นะคะ ในตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของสหรัฐอเมริกาพบว่า ราคาน้ำตาลเดือนมีนาคม 2565 อยู่ที่ 20.12 เซนต์ต่อปอนด์นะคะ ขณะที่ราคาน้ำตาลเดือนมีนาคม 2566 และ 2567 อยู่ที่ 19.00 และ 16.36 เซนต์ต่อปอนด์ตามลำดับค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ราคาน้ำตาลทรายขาวเบอร์ 5 ในตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของยุโรป รอบเดือนมีนาคม 2565 อยู่ที่ 516.00 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันค่ะ ขณะที่ราคาน้ำตาลเดือนมีนาคม 2566 อยู่ที่ 499.20 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันทุกวันค่ะ